ตรงนี้คือบ้านมหาไซครับเมืองมหาไซเก่าครับพอดีเพิ่นมีบุญใหญ่ครับ เพิ่นสิมีบุญใหญ่ มาดูการเตรียมงานบุญ บุญหยังนี่บุญสวงเฮือบ่ครับนี่ บุญสวงเฮือ กำลังสิขึ้นป้ายเลยครับผมมาเปิดป้ายให้ได้นี่ <laughs> เดี๋ยวมาเปิดป้ายเปิดกัน <laughs> โอ้สุดยอดครับเป็นเกียรติอย่างสูงครับได้มาเปิดป้ายครับ <laughs> เมื่อใดครับเมื่อใดบุญครับ วันศุกร์บ่ วันศุกร์อ๋อ26เนาะ วันที่26ไปสิพาไปส้มบรรยากาศครับข้างในครับการเตรียมงานเพิ่นก็เริ่มมีของขายมีหยังแล้วนี่เนาะ เริ่มมีงานแล้วครับพาไปเมืองครับ การเตรียมงานครับบุญแข่งเรือ เมืองมหาไซบ้านมหาไซ นะครับ มักกะโหลหายากเลยครับ มักกะโหลเก่า <laughs> อันนี้เป็นอีหยังเพิ่นเนาะครับ โดยสบายดี อันนี้อีหยังนี่ห้องการบ่ครับ ห้องการ อ๋อเพิ่นประชุมเตรียมงานเนาะครับเนาะ ขออนุญาตส้มเลยนะครับเด้อ เพิ่นประชุมกันครับ บ้าน ในเมืองมหาไซ บ่มีจักปีหรอบุญแข่งเรือเฮา สำบายดีอัน กำลังสิเริ่มเฮ็ดนี่แม่นบ่
แม่นแหละ3 ปีเลยเด้ตั้งแต่โควิดออกมาเลยถือว่าบ่ได้
โอ้ตั้งแต่หลังโควิดมานี่กำลังสิได้จัด
นะ แม่น
แสดงว่าปีนี้ยิ่งใหญ่เลยที่ซั่นนี่ เรือของเฮานี่มันสิเป็นเรือจักผีไผ
30 35
30 35ผีไผ
แม่น
มีจักคู่ครับมีหลายบ่มีหลายลำบ่หลายลำบ่เพิ่นเอิ้นอยู่นี่
ก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องนี้ก็ได้
บ่ฮู้แต่ว่าคาดว่าหลายอยู่
มีเรือกีฬาแน่เรือพวก
มีหยังแหน่มีหยังแหน่
เรือประเพณีเรือกีฬา
เรือกีฬา
เรือบาดเตะ
มีบานมีบอลเนาะ
แม่น
แล้วก็พวกหยังก็มวยน้ำมวยหยังมีบ่
มีอันน่ะ ฮะ
พวกมวยน้ำ
แต่ว่า
มวยน้ำแบบตีกันในน้ำน่ะแม่แขนเสือกตีกันน่ะ
บ่
โอ้ก็สิมีหลักๆก็สิมีบาน
บ่มี
มีบานฮะ
มีแต่บาน มีแต่บานแล้วก็
แล้วมีลำวงมีหยังบ่ครับ
แม่นแม่นมี
ลำวงขึ้นไหนสิลำวงเนี่ย
มื้อ แลงของมื้อวันที่25
แรงมาที่25เริ่มมีแล้ว
ถูกไหม
25 26เนาะแล้วก็สิเป็นบุญนี่ยังก็บุญเขาประดับดินแม่นบ่ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
บุญเข้าประดับดิน
โดยขอบใจหลายๆครับขอบใจหลายๆเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในครับ นี่นะครับการเตรียมงานครับบ่ได้จัดมา3 ปีแล้วครับกำลังสิได้จัด แต่คือว่าแหละเนาะครับมันห่างหายไปโดนกับถ้าได้จัดเราก็สิยิ่งใหญ่แท้ เรื่องประมาณนี้ครับ โดยสบายดีครับสบายดี อันนี้เสียวลงเบิดเลยบ่นี่สามลำนี่
บ่
โอ้เหลี่ยมนี่บ่
แม่น
อีหยังนี่เพิ่นซื้อว่าหยังก็ แสงไซนำโชค
แม่นแล้ว
แซมบ่นี่
แซมเหรอ
แซม <laughs> เจ้าทินพร้อม
ฮะ
เจ้าทินพร้อมบ่
แม่นแล้วเจ้าทิศบ่
ได้แซมจักปีแล้วครับเนี่ย
ได้ มีสร้างปี2019พอดี ได้แชมป์เลย
โอ้ เราเข้าไปล่าบ่ดิไป
มัน บ่ได้ไป
บ่ได้ไปส่วนมากก็สิแถวละแวกเฮานี่แหล้วเนาะ
มันสร้างปี2019พอดี ได้แชมป์
โอ
ตกมาปีนั้นแล้วมัน้ถึกโควิดเลยแล้วก็งดเลยเดี๋ยวนี้
งดไปแล้วพี่พายเฮาคนแถวบ้านเฮานี่เหรอบ่ได้จ้างแล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ฝีมือล้วนๆ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ติดตามชมได้ครับ แสงไส้น้ำโศกครับเจ้าของแซมครับปีนี้สิได้แซมขึ้นบ่3 ปีเนาะ3 ปีให้หลังครับกำลังสิได้ลง ใหม่อีก คึกคักครับคึกคักครับ เครื่องเล่นกับสิมีคือกันครับกับเมืองไทยครับสิมีปืนล่ม นี่ป่าโปง เริ่มแล้วบ่ครับเนี่ย เริ่มแล้ว เอาล่องได้บ่ล่ะ
ฮะ
<laughs> เอาเพิ่นสุดละเท่าไหร่ดิปลาโป่งนี่ครับ ปลาแบบใดครับ
5,000 กีบ5,000กีบ
ฮะ
5,000กีบ
5,000 กีบแตก
แตกสามลูกได้
สามลูกได้
เครื่อง
เครื่อง
ได้น้ำ
ได้น้ำสุดน้อยถ้าแตกห้าเด้
เลย ได้แต่สามแตกแต่สาม
แตกสามขึ้นได้เอาตุ๊เราตุ๊กตาเด้
คือกันสามลูกคือกัน
สามอันสามลูกนี่ได้เลยเลือกเอาได้เลย
บ่ราคาต่างเลย
ราคาต่างคือ
ตัวนี้150,000
150,000
ตัวนี้10,000ตัวนั้น 5,000
10,000 คือสามดอกเนี่ย
แต่ถ้าสามดอกหมด
แตกเบิดทั้งสามดอก
เลย
มันเป็นแถวบอหรือเป็นล็อก
ทั้งใดก็ได้
คือไปนี่เนี่ยแถวนี่นะ
แม่นได้หมดอยู่ใช้ก็ได้
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังเลย
แตกอยู่พี่ก็ได้แตกอยู่พุ่นก็ได้อยู่พี่ก็ได้
อ๋อแสดงว่าง่ายกว่าอยู่เมืองไทยครับ
สบาย แม่นแม่น
เพราะว่าเมืองไทยนี่ต้องคือแถวก็คือแถว
อ๋อ อันนี้
อันนี้คือว่า
เสรีเลย
เสรีไป
เลย
สามดอก
แม่น
คือส่วนละสามดอกนี่คือเขาแตกเบิดทุกดอก
แม่น
เลือกเอาแต่ว่าราคาสิต่างกัน
แม่น
โอ้โดยขอบใจหลายๆครับขอบใจหลายๆแล้วปืนล่มล่ะปืนแบบนั้นเนี่ย
เลยเลยเลย ลูกละ1,000กีบ
ลูกละ1,000 กีบ
ยิงตกตัวใดเอาตัวนั้น
ตกกันได้เอาอันนั้น
เลย
โอ้ของเฮามีแค่นี้บ่
แมน
พวกปลาป๋องปลาหยังกับบ่มีเนาะ
เลยบ่มี
สุดยอดแล้วต่อจากนี้ไปไสต่อบ้านนี่ครับ
เขาสวรรค์นะเขต
เขาสวรรค์เขตงานหยังเพิ่น
ช่วงเฮือคือกัน
ช่วงเฮือคือกัน
โดย
ช่วงโควิดก็ห่างหายไปเนาะ
<laughs>
<laughs> เรื่องเขาไปจัดออกวิกงานวัดงานหยังคือกันบ่
บ่ไม่ได้เขาเทศกาลออกพรรษาเยี่ยมเขา
คือเขาไปแต่งานใหญ่ๆ
นี่โดย
อันที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดแบบน้อยๆที่ว่าตามวัดตามหยังน่ะก็บ่ปานใดเนาะ
แม่น
โดยครับขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
เจ้าเจ้า
โอ้ทั้งแถบเลยครับ ปลาโป่งทั้งแถบเลยก็สิมีขนมเอียงนี่ขนมเครปบ่ครับ
โดย
โอ้นี่คือไก่กับเมืองไทยตัวนี้เครป ขนมเครป โอ้ยมึง ดึงดูดใจยังครับ ปลาว่าได้ซื้อเอาเลย <laughs> ซื้อเอากับใคร สบายดีลงเวียกบ่ลงเวียกบ่ เฮ็ดหยังแน่นี่
หลายอย่างไอ้ปิ้งไก่ปิ้งปลาหอยตับหอยเหล้าหอยเบียร์
บ่ โอ้เฮาเฮ็ดเป็นอันนั้นเลยตัวนี้
แม่
เฮ็ดเป็นร้านนั่งเลยเปิดแล้วบ่นี่เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว
เปิดได้จักมื้อ
เฮ้ยหาเปิด
เขาจะเปิด โอ้บรรยากาศดีอ่ะ
มานั่งเสียเหืออยู่นี่เลย
ฮะ
นั่งเสียเหืออยู่นี่เลย
นางเสียง่ายอยู่นี่เลยใส่เพิ่นเสียอยู่ใส่แน่นี่นี่บ่
นี่แหละอันนี้ขามไส้เดียว
บ่แล้วก็ทั้งสองฝั่งเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นศาลาหยังครับตัวนั้นน่ะ
ถามไซ
ฮะ
ถามไซ
ศาลาถามไส้คือ ศาลาเก่าแก่บ่ โอ้ยใหญ่เติบอยู่ครับใหญ่อยู่ กำลังเริ่มเตรียมงานครับวันที่24ครับวันที่24 25 25 26 สองมือครับ ตัวนี้จะเป็นเวทีรำวงครับ โทนี่มิวสิก อ๋อ ขออนุญาตบินโดรนเรียบร้อยครับจากเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับภาพบรรยากาศการเตรียมงานบุญแข่งเรือบุญช่วงเรือ มหาไชครับมหาไชมหาไชใน เมืองมหาไชแขวงคำม่วนครับวันที่25 26ครับ พ้อกันครับยิ่งใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่า3 ปีบ่ได้จัดกำลังสิได้จัดครับ ไปแล้วครับผมคลิปนี้ จะเดินทางเข้าไปรับบุญก่อนครับ เพื่อได้มีโอกาสสิมาใหม่อยู่ครับวันที่15 26ครับ ถ้าเพื่อบ่ถึงจังหวะก็บ่ได้มาครับ แล้วแต่จังหวะครับ